อ่ะ มาหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือไอ้นี่ มันก็สืบเนื่องมาจากตอนที่เราดู trailer ของงาน Gamescom นั่นแหละ ว่าแบบ Valor Mortis อุ๊ยทำไมดูเกมดูมันเป็นเกม Souls จังเลย Silent Hill F โอ๊ยทำไมดูมันเป็นเกม Souls จังเลย Onimusha ทำไมมันดูเป็นเกม Souls จังเลย วันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกันสักหน่อยว่า เอ๊ะตกลง Souls เนี่ยมันคือส่วนไหนในเกมกันแน่ มีเกมแอคชั่นตีช้าๆ นับเป็นเกม Souls ไหม ถ้าหากว่ามีเกมที่ punish เราเยอะๆ นับเป็นเกม Souls ไหม หรือจริงๆแล้วเกม Souls-like มันคืออะไรกันแน่ ใช่ไหมก็น่าสนใจเนาะเราก็จะมาคุยกันอ่ะณตอนนี้เนี่ยเกม Souls Like หรือว่าคำว่า Souls Like เนี่ยถูกนำมาใช้แบบกว้างกว้างเกินขอบเขตไปมากๆ จนกลายเป็น subgenre ของเกมแอคชั่นแล้วมันสำหรับเรานะเราว่ามันเบียดบังแบบเบียดบังเกมแอคชั่นไปแล้วอะเกมแอคชั่นในบางประเภทในหลายประเภท มันกลายเป็นเกม Souls-like ถูกมองว่าเป็นอย่างนั้นไปโดยปริยาย หรือแม้กระทั่งหลาย ๆ เกมก็นำ Souls-like มาแปะหัวตัวเอง ให้กลายเป็น Buzzword ไปแล้ว Buzzword ก็คือแบบเหมือนแบบ เอ ไอ Bitcoin ที่แบบโยนคำนี้ไปแล้วรู้สึกแบบโอ้ว้าวนี่มันนวัตกรรมอะไรประมาณนี้ เกมที่เป็น Souls-like อ๋อนี่คือนวัตกรรมกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะตอนนี้มันก็เลยทำให้เกมแอคชั่นนั้นถูกเข้าใจผิดได้ง่ายขึ้น เพราะจริง ๆ แล้ว Souls Like เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมแอคชั่นแล้วแล้วมันต่างจากเกมแอคชั่นอื่นตรงไหน การดูว่าเกมนี้มัน Souls-like หรือเปล่า Silent Hill F Onimusha อะไรพวกนี้ Souls-like ไหมมันจะต้องดูยังไง เพราะว่านิยามของคำว่า Souls-like มันก็เลือนลางไปเรื่อยๆ แต่ว่ายังไงซะรากฐานของมันก็ชัดเจนว่ามันมาจากเกม Souls เกม Souls เราก็ต้องมาดูว่ามีเกมอะไรที่มีคำว่า Souls และเป็นตัว original ของมันมั่ง นั่นก็คือ Demon Soul Dark Soul สาม ภาค ประมาณนั้น ซึ่งมาจาก From Software ซึ่งเกมที่สร้างโดย From Software เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสัก ห้า หรือ หก ไอ พี นั่นแหละ ก็คือ Demon Soul Dark Soul Bloodborne Sekiro และ Elden Ring มันอาจจะมีเกมย่อยๆ เช่นแบบอ่า Dark Soul มี สาม ภาค Elden Ring มี สาม ตัว อะไรประมาณนี้ แต่ว่าโดยรวมมี ไอ พี อยู่แค่ ห้า ไอ พี เท่านั้นของ From Software เริ่มจาก Demon Soul ปี สองพันเก้า แล้วก็ดำเนินมาเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่มันติดในในเกมจาก From Software เนี่ยเขาไม่ได้ติดแค่ความยาก แต่ว่ามันเป็นความยากที่ท้าทายและยุติธรรม มันมันจะต้องมีมันจะมี สอง แกนนี้อยู่ในใจเสมอว่ามันแฟร์และมัน challenge คือมันก็ความแฟร์และ challenge เนี่ยเมื่อก่อนนะมันไม่ค่อยอยู่ในเกม single player เท่าไหร่ เพราะว่า เอ ไอ เอ็น พี ซี หรือว่าศัตรูมันยังไม่ฉลาดขนาดนั้น แต่ว่าเราจะไปหาความแฟร์และ challenge เนี่ยได้จากเกม multiplayer เพราะมันแฟร์ตรงที่ฝั่งตรงข้ามมันก็เก่งเท่าเรานั่นแหละ ความสามารถที่เขาไปถึงเราสามารถเข้าถึงได้เหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันก็คือฝีมือล้วนๆ แต่ว่าพอมันเข้ามาสู่ยุคของเกมจาก From Software เนี่ยมันเป็น feeling อีกแบบหนึ่งเลย คือการที่เราเล่นเกม multiplayer มันมีโอกาสที่จะเจอคนแบบไหนก็ได้ใช่ไหมแต่การที่เราเล่นเกม Souls เนี่ยมันเป็นเกมที่ถูกออกแบบมาอย่างดีให้เราเจออุปสรรคใหญ่ๆ แต่ก็ออกแบบมาอย่างดีเหมือนกันว่าอุปสรรคนั้นไม่ใหญ่เกินไป แล้วถ้าเราเอาชนะมันได้ มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆ อันนี้คือปรัชญาในการออกแบบเกม Souls แท้ๆ ก็คือออกแบบเกมยากยังไงให้มันยังดูท้าทายอยู่ ออกแบบเกมยากยังไงให้คนไม่ยอมแพ้ นั่นแหละคือทิศทางของเกมจาก From Software และจะเป็นบทบัญญัติของ Souls Like อืมซึ่งถ้าหากว่าเราดูปรัชญานี้ในในเกมจาก From Software ก่อนเนี่ย เราจะรู้ว่ามันจะแตกออกมาเป็น element ย่อยๆ ได้ประมาณสัก สาม element สาม หนึ่งก็คือเกมที่เราจะต้องใช้สมาธิสูงมากๆ นั่นคือจุดที่เกม Souls แตกต่างจากเกมแอคชั่นทั่วไป ตรงที่เขาได้ปลายทางมาว่าเราจะต้องโฟกัสกับแอนิเมชันมากๆ นั่นทำให้ความเร็วของเกม Souls ช้าลงไปเยอะ เกมแอคชั่นปกติอย่างเช่นแบบ Devil May Cry หรือ God of War อะไรพวกนี้ก็จะเน้นความเร็วความต่อเนื่อง แต่เกม Souls เนี่ยเขาใส่สิ่งหนึ่งเข้ามาที่เป็นนวัตกรรมที่ดึงตัวเองออกจากเกมแอคชั่นหนึ่งคือหลอด stamina อืมหลอด stamina และ สอง คือ Animation Priority อ่าปกติเนี่ยคนที่จะแคร์เรื่อง Animation Priority เนี่ยจะอยู่ในเกม Fighting อะไรพวกนี้ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันเร็วแต่มันก็ยังเป็น Animation Priority อยู่ แต่เกม Souls เนี่ยทำให้คนธรรมดาเข้าถึงสิ่งที่คนเล่นเกมต่อสู้คิด คือเขาต้องคิดถึง Animation Priority ว่าถ้าหากว่าเราออกไปเนี่ยเราเราออกท่าโจมตีไป เราจะเสียอะไรบางอย่างไปเพราะว่าเรากำลังตีอยู่ เกมแอคชั่นมัน spam click ได้ เกม Souls มันทำไม่ได้ต้องเน้นจับจังหวะ parry หรือหลบให้เป๊ะสำหรับเราใช่มันจะซึ่งสิ่งที่สิ่งที่เขาทำให้มันจะต้องเป๊ะมันจะต้อง parry เนี่ย parry แบบเป๊ะเพราะว่ามันเสียเฟรมในแอนิเมชันไปซึ่งสำหรับ Souls เนี่ยเขาสำหรับคนทั่วไปที่แบบเฟรมมันไม่ได้สำคัญมากอ่ะมันก็จะเป็นแบบ punish เราแค่ในระดับหนึ่งแต่เกม Souls นี่คือ punish แบบประมาณสักสิบเท่าของเกมทั่วไปอ่ะคือเมื่อเราทำให้แอนิเมชันมันช้าลงมันจะทำให้โอ้เวลาเราตีไปแล้วถ้าหากว่าเขาไม่กระเด็นไม่ติด hitbox อะไรประมาณนี้เราก็จะอ่อนแอเพราะว่าเราออกท่าไปแล้วเหมือนแบบเราเป่ายิงฉุบแล้วเราออกก่อนอ่ะเขาก็ดูได้ว่าเราออกอะไรแล้วเขาก็แล้วเขาก็ออกตัวที่ชนะเรามาอันนี้เขาเรียกว่าทำให้การโจมตีหรือการหลบของเราอ่ะสำคัญมากๆเวลาหลบก็จะต้องหลบให้ได้จริงๆไม่งั้นโดนแน่เวลาโจมตีก็ต้องโจมตีให้ได้จริงๆไม่งั้นก็เป็นการเผยจุดอ่อนในเกมแบบเกมที่เรียกว่า Souls นะไอ Souls Souls สี่ภาคเนี่ยมันจะใช้สิ่งที่เรียกว่า stamina ถ้าถ้า stamina ของเราหมดปุ๊บมันก็จะ เราก็จะอ่อนแอเราจะกลายเป็นจุดอ่อนที่โดนแน่โดนแน่ชัวร์ๆเลย จนเดินทางมาถึง Sekiro Sekiro เอาหลอด stamina ออกไป แต่ Sekiro ใช้ Animation Priority แทน คือตัวอื่นน่ะมัน punish เราเมื่อเราโจมตีแล้ว เราจะสังเกตได้บอสหลายตัวเนี่ยนะมันมันมี mechanic ว่ามันรอเราพลาดจริงๆ รวมถึงใส่ gauge ที่ว่าการป้องกันไปเรื่อยๆอ่ะและการรอมันจะทำให้เราเจ็บมากขึ้น เพราะว่ามันมีการ์ดแตกอะไรพวกนี้เป็น mechanic ใน Sekiro ที่แบบถ้าถ้าเราไม่ชัวร์ว่าจังหวะนี้ควรกัน หรือจังหวะนี้ควรโจมตีจริงๆอ่ะเราจะโดน punish อันนี้คือเรื่องหนึ่งก็คือมันมันฝึก movement ของเราให้ไปสู่จุดสูงสุดให้ได้อือฮึอันนี้คือเรื่องหนึ่งสำหรับเราเรียกเกมนี้ว่า animation priority คือต้องเน้นเน้นการออกท่าทางมากๆ เรื่องที่สองที่แตกแยกย่อยออกมาก็คือ Death and Learning อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ด้วยความตาย ปกติเนี่ยเกมอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกกลัวตายมากๆ ซึ่งจนถึงณตอนนี้เราก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่นะ คนที่เล่นเกม Souls เนี่ยมันจะต้องมี mindset อีกแบบหนึ่งก็คือ การตายเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระยะทาง การตายมันไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกว่า โอ้ตัวละครเราตายจริง ๆ ซึ่งเขาเขาออกแบบ lore มาให้สอดคล้องกับมันอยู่แล้ว เช่น โดยส่วนใหญ่ของเกมจาก FromSoftware คือตัวละครเราจะต้องเป็นอมตะด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง ซึ่งนั่นจะทำให้เรียนรู้ว่าการตายเนี่ยคือการพักผ่อน การตายคือการ refresh แล้วมันจะมี mechanic ที่ทำให้เราต้องกลับไปเรียนรู้ใหม่ เช่น โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะก็คือมันจะทำ soul ตกไว้หมดเลยใช่ไหมการทำ soul ตกไว้แล้วเราจะต้องไปเก็บ ซึ่งการจะเก็บ soul ให้ได้เราต้องไปสู้กับบอสตัวเดิม เนี่ยมันสร้าง loop การเรียนรู้ก็มาก็คือ โอ้ตายวนกลับไปใหม่ ตายวนกลับไปใหม่ เป็นระบบ risk and reward ก็คือ โอ้ยิ่งเสี่ยงมากขึ้น ยิ่งสู้มากขึ้น บังคับให้เรากลับไปจดจำต้องผ่านศัตรูตัวนี้ไปให้ได้ เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าแบบโอเค ยิ่งตายเงินยิ่งลดยิ่งตาย ยิ่งเสีย อี เอ็กซ์ พี ตายยิ่งสูญเสียนู่นนี่นั่นไป แต่ถ้าหากว่าเราผ่านบอสตัวนี้มาได้ปุ๊บอะทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเดิมเลย แล้วเราผ่านบอสตัวนี้มาได้ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือ ฉันผ่านบอสตัวนี้ได้แล้ว เป็นเป็นอีกระบบหนึ่งที่ทำให้เราแบบฝึกฝนฝีมือได้จริง ๆ แต่มันก็พูดยากนะว่าแบบ เออ โอ้โห เวลาสอบเวลาสอบจริงๆต้องเอาคะแนนเต็มเท่านั้นอะไรประมาณนี้เออ ก็แปลกๆเว้ย <laughs> แต่เอาเถอะ <coughs> ต่อมาคือจุดจุดที่ สาม ที่จะเห็นในเกมจาก From Software ในยุคแรกๆนะ และหลังจากนั้นเกมอื่นค่อยทำตามเนี่ย คือระบบ Bonfire อ่าระบบ Bonfire คือระบบที่ฟื้นฟูสิ่งของรีชีวิตเรา ทรัพยากรของเรา เลือดของเรา แล้วก็ศัตรูด้วยอ่าศัตรูยกเว้นบอสใช่ไหมศัตรูที่ถูกสังหารไปก็จะฟื้นคืนมาใหม่ ไอ้ตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถฟาร์ม หรือว่าเป็นตัวฝึกความช่ำชองใน ทักษะของตัวละครที่เรามีไปเรื่อยๆอ่ะคือมอนข้างทางมันจะฝึกแบบฝึกเล็กๆน้อยๆเหมือนการบ้าน ส่วนบอสเนี่ยเหมือนสอบ เพราะฉะนั้นเกม Souls ที่มันออกแบบมาก็คือแบบเหมือนเรียนเหมือนสอบแล้วก็ผ่านไปให้ได้เสมอเป็น สาม อย่างที่เรารู้สึกว่า สาม อย่างนี้เนี่ยแหละที่ผสมผสานกันแล้วรวมออกมาอันเนี้ยเรียกว่า Souls-like เพราะฉะนั้นสำหรับเราเราคิดว่าเกม Souls-like เนี่ยถ้าอาจจะมีปรัชญาตาม FromSoftware ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ได้เจอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ซึ่งความสำเร็จมันจะเกี่ยวข้องกับโดปามีนแบบหลั่งหลั่งสารที่ทำให้เรามีความสุขออกมาด้วยสำหรับเราจะต้องมี สาม อย่างนี้ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป มันก็จะไม่ทำให้เกิดแบบการอดทนเพื่อเรียนรู้มากๆ หรือว่าการเอาชนะบอสแล้วรู้สึกว่าแบบภูมิใจสุดๆ อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับ gameplay ถ้ามี สาม อย่างเนี้ยคือเข้าท่า ต่อมาคือเนื้อเรื่องของเกมจาก From Software เนื้อเรื่องจากเกมของ From Software เนี่ยมันมักจะไม่ถูกเล่าโดยตรงเสมอทุกเกมเลยแบบร้อยร้อยเกมแบบห้าซีรีส์เนี่ยคือไม่ถูกเล่าตรงๆเลยแม้แต่เกมเดียว เพราะฉะนั้นเราว่าเกม Souls-like จะต้องเล่าเรื่องแบบนี้ด้วย จะต้องเน้นไปที่ world building จะต้องเน้นไปที่บันทึก เน้นไปที่คำอธิบาย item สภาพแวดล้อม บทสนทนาที่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งคลุมเครือ ให้เราติดปะติดปะต่อเรื่องราวด้วยตัวเอง อันนี้คือการเล่าเรื่องแบบ Souls เพราะฉะนั้นเกมไหนที่มี cutscene แล้วมันตรงไปตรงมา เราว่ามันก็ไม่ค่อย Souls เท่าไหร่ เช่นไอ้ที่ยกที่ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างเนี่ย Jedi Fallen Order เนี่ยมันเป็น Souls ที่ gameplay แต่มันไม่ได้เป็น Souls ที่เนื้อเรื่อง ซึ่งเดิมทีถ้ามันมีทั้ง Souls ในทางเนื้อเรื่องและ Souls ในทาง gameplay มันจะมันจะสอดคล้องกันเป็นเกมอีกแบบหนึ่งเลย ซึ่งโดยส่วนใหญ่เกมมันออกแบบแบบนั้นก็จะยากๆหน่อยนะอ่ะในอีกด้านหนึ่งของการเล่าเรื่องนอกจากเราจะมีการเล่าเรื่องที่ไม่ตรงไปตรงมาแล้ว สิ่งที่มันสอดคล้องกันกับเรื่องที่ไม่ตรงไปตรงมาก็คือฉากก็คือ level design ที่มีความสลับซับซ้อน ซึ่งสำหรับเราอันนี้มีความคล้ายกับ Metroidvania Metroid หรือ Castlevania เป็นการใช้ฉากซ้ำเดินวนไปวนมาเปิดทางลัด มีเปิด shortcut หรือเผชิญหน้ากับศัตรูซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้าง เกม Souls จะเด่นตรงที่อ่าถ้าหากเราไปเจอทางลับ เราจะไม่ต้องมาเจอศัตรูเบี้ยบ้ายลายทาง ชุดเดิมๆอีกเลย ซึ่งเบี้ยบ้ายลายทางของเกม Souls อ่ะมันโหดมากสำหรับเราก็เลยในการเล่าเรื่องเนี่ยถ้าหากมี สอง อย่างเนี้ยจะเป็นเกม Souls ก็คือการเล่าเรื่องแบบไม่ตรงไปตรงมา และมีสิ่งมีสิ่งต่างๆ ซ่อนอยู่ตาม map และเปลี่ยน level design ของมันไปเสมอ ก็เป็นอีก สอง เรื่องที่ทำให้ตรงเนี้ยคือทำให้เกมจาก FromSoftware เนี่ยนิยามเกม Souls-like เนี่ยน่าจะอยู่ตรงที่ สอง หัวข้อใหญ่ ห้า หัวข้อย่อยนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเกมที่เรียกว่า Souls clone ที่มันมีพวกนี้เป๊ะ เช่น Lord of the Fallen Lies of P หรืออะไรประมาณนั้น ที่มันเอาทุกอย่างของเกม Souls มา และเล่าเรื่องของตัวเอง อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้มันโอเค Souls-like แน่ๆ ถูกต้อง แต่ในอีกด้านหนึ่งอ่ะเรามีเกมที่ดึงเอาแค่บาง element ใน ห้า element นี้ของเกม Souls มา เช่น เกมไหนมีกลิ้งหลบแล้วมัน punish เราอุ๊ยเป็น Souls หรือยัง เกมไหนมีการใช้ stamina กับการออก action เป็นเกม Souls หรือยัง เกมไหนที่มันแค่ยากมากๆ มันเป็นเกม Souls หรือยัง มีหลายเกมที่ดึง element มาแค่บางส่วน หรือเกมที่แบบถูกดึง element มาบางส่วนแล้วเข้าใจผิดได้ง่ายที่สุดก็คือ พวกเกมที่เล่าเรื่องตาม cutscene คือเนื้อเรื่องของมันนะตรงไปตรงมา แต่ความยากของมันแต่ gameplay ของมันเนี่ยเป็น Souls เรานับเกม Souls แค่ gameplay แบบเนี้ยเป็น Souls-like หรือยังอ่าอย่างเช่นถ้าจะเจอแบบเยอะสุดก็คือไอ้นี่เนี่ยแหละ Star Wars Jedi Fallen Order เนี่ยการเล่าเรื่องของมันตรงไปตรงมา แต่ว่า gameplay ของมันนะ Souls แน่นอนเลย ผมเล่น Hollow Knight เพื่อนแนะนำมาไม่รู้ว่าเป็นเกม Souls จนกระทั่งเจอบอสแล้วก็ตายวนรัวๆ จุด save ก็อยู่สไกล เจอมอนข้างทางก็ห้ามตาย เพราะถ้าตายก็จะเสียเงินทั้งหมด เพราะเงินจะอยู่ที่จุดที่เราตายหน้าห้องบอส ใช่ อันเนี้ย Dead by Learning แบบ Souls แท้เลย อืม Hollow Knight ก็มี gameplay ที่เป็น Souls อ่ะ gameplay เป็น Souls ไหม ใช่ วิธีการเล่าเรื่องตรงไปตรงมาไหม ไม่ตรง แล้วก็ level design ซับซ้อนไหม มีการเปิด มีการเปิดฉากมีสถานที่ลับ secret อะไรพวกนี้ไหม มี ไอเนี่ย Souls-like แท้เลย ทั้งๆที่หน้าตาไม่เหมือนเกม Souls เลยสักนิด หน้าตามันคือ platformer แต่อันนี้แหละแบบด้วยตัวนิยามของมันคนถึงได้ได้ feeling เหมือนกับการเล่นเกม Souls เลย เพราะว่าปรัชญาของมันเหมือนกันอ่า Hollow Knight เนี่ยเป็นปรัชญาแห่งความเหมือน <laughs> ส่วนที่เราจะยกตัวอย่างก็คือ อี Jedi Fallen Order เนี่ยเป็นปรัชญาแห่งความต่าง ก็คือในการต่อสู้ต้องใช้จังหวะที่แม่นยำจริง มีบทลงโทษจากความตายจริง ต้องกลับไปที่เดิมเพื่อให้เรารับบทลงโทษ คือเราเสียค่าประสบการณ์เสียเงินไว้ตรงนั้น แล้วเราก็ไปเก็บกลับมา นี่แหละ Jedi Fallen Order แต่ว่าเนื้อเรื่องของมันไม่ Souls-like เนื้อเรื่องของมันชัดเจน มีภารกิจว่าเราต้องไปทำอะไร ไม่มีอะไรสลักซับซ้อน และ level design ไม่ได้ถูกออกแบบมาว่าเป็นการเดินทางลัดซับซ้อนไปซับซ้อนมา มันเป็น World Open Zone มันก็เลยไอ Souls ครึ่งๆกลางๆแบบเนี้ยมันเป็น Souls-like หรือยังอ่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเยอะ ซึ่งสำหรับเราโดยสรุปใจความที่คนตีกันหรืออะไรประมาณนี้มันอยู่ที่ว่า Souls-like จริงๆแล้วมันมี element ย่อยๆอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะ มีกลหลายกลไกที่อ่ามันจะไปคล้ายคลึงกันกับเกมอื่นได้ แต่ไม่ใช่ปรัชญาในการออกแบบของมันจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าเกมไหน Souls-like หรือไม่ Souls-like ไหมคงจะต้องดูประมาณว่ามันมี element อยู่ในนี้ประมาณสัก ห้า อย่างหรือเปล่าอ่าแต่แน่นอนนะเนาะถ้าหากว่าเรามองกันในมุมมองของการตลาดเนี่ยเกมจาก From Software เนี่ยนะก็คือการันตีสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ ไม่ว่าจะในยอดขายหรืออะไร และใน Hype Train อันเนี้ยคนก็จะมีความพยายามจะตามพยายามจะตามเทรนด์อันนี้อยู่เหมือนกันว่า โอ้เกมนี้คือ Dark Souls ในธีมนั้น Dark Souls ในธีมนี้กลายเป็นวลีมาตรฐาน และมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ที่ Souls Like กลายเป็น Buzzword ไปแล้ว เฮ้ยก็เนาะจะทำยังไงได้อะแต่แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่มันมีให้มันมีพื้นที่ให้กับคนที่ชอบความท้าทายในเกม ได้เรียนรู้และมันเป็นความท้าทายในเชิงของการออกแบบมาให้ท้าทายเลยอะมันมีเกมที่แบบครึ่งครึ่งกลางๆ เช่นแบบ โอ้ ถ้าอยากเล่นเกมยากก็ปรับให้มันยากสุดสิ แล้วก็ไปเล่นแบบโอ้ Cyberpunk ยากสุด Forbidden West ยากสุดเอ่อ Assassin's Creed ยากสุด ซึ่งมันไม่ใช่การออกแบบมาแบบนั้นไง เพราะว่าพอเราปรับให้มันยากไปแล้วเกมพวกนี้จะกลายเป็นไม่แฟร์มากกว่า เกิดอาการแบบศัตรูกลายเป็น bullet sponge ส่วนเราโดนตีทีเดียวตาย ซึ่งมันไม่ make sense ในในอีกหลาย ๆ element เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้มันเป็นเกมยาก การฝืนให้มันยากเนี่ยไม่ค่อยเป็นเรื่องที่จำเป็นเท่าไหร่ อืม เพราะนั้น Souls-like ก็ค่อนข้างเป็นคำที่ถ้าถ้าจะหาเกมที่เหมือนมันจริง ๆ มันอาจจะเป็นเกมที่มาจาก From Software แล้วก็มาจากอีกแค่ไม่กี่ที่เท่านั้นที่เข้าใจเข้าใจปรัชญาในการออกแบบเกมสไตล์นี้จริงๆอะเนาะเออ แต่ก็นั่นแหละ การที่เรารู้แล้วว่ามันจะต้องใส่ปัจจัยนี้เข้ามา เยอะอย่างเนี้ยการการบอกว่าเกมเป็น Souls-like จะต้องมีแบบข้อจำกัดในเชิง gameplay สามอย่าง ในเชิงเนื้อเรื่องอีก สอง อย่างในอะไรพวกเนี้ยเมื่อเรามีข้อจำกัดมากๆอ่ะมันก็ถือว่าเป็น creative constraint อย่างหนึ่งเหมือนกันอ่า creative constraint แปลว่าอะไร เขาบอกว่าในบางครั้งที่เราเจอข้อจำกัดเยอะๆ เวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ความคิดสร้างสรรค์จะเริ่มบังเกิด อย่างเช่น อุ้ยเราจะแต่งเพลงยังไงโดยใช้โน้ตแค่ สอง โน้ตนี้ จะใช้คำที่มีตัววอแหวนหมดเลยอะไรประมาณนี้ เมื่อเราเราจะได้ของสิ่งใหม่ที่ อุ๊ยเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยเว้ย อันเนี้ยเรียกว่า creative constraint คือสิ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาได้จากการเจอข้อจำกัดเยอะๆ อือฮึประมาณนั้น เพราะนั้นถ้าหากว่ามี developer ที่พยายามจะสร้างเกม Souls-like ด้วย ห้า ข้อจำกัดที่เราคุยกันมาเนี่ย เราอาจจะเจออะไรที่ดีขึ้นไปอีกก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันทำให้เราเจออะไรก็ได้จริงๆอะผมแวบไปดู Jedi Fallen Order มา ผมไม่นับว่าเกมนี้เป็นเกม Souls เพราะว่ามันไม่ยาก มันแทบจะไม่ต้องตายวน แค่ทำเหมือนแต่ไม่ใช่ ก็นั่นไงถึงได้เรียกว่ามัน Souls นิดหน่อย Souls เป็นบาง mechanic Souls ตรงที่มันมี Animation Priority แต่พอไปเล่นจริงๆ เฮ้ยไม่ใช่ อ่า มันเป็นของแบบนั้นน่ะ มันเป็นของแบบนั้น เออ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเท่าที่เท่าที่เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจาก Creative Constraint น่ะ หรือคนที่พยายามสร้างสรรค์จาก genre พื้นฐานที่เรียกว่าเกม Souls มา เราก็จะได้เจอสิ่งที่เรียกว่าเกม Souls ผสมกับเกมแนวอื่น เช่นเกม Souls First Person อย่าง Remnant หรือ Valor Mortis หรือเกม Souls ผสม Roguelite เช่น Mortal Shell หรือเกม Souls ที่ไม่จำเป็นต้องเป็น Dark Fantasy เช่น Another Crab Treasure มันก็ยังมีเกมที่โอเค เขาพยายามจะเล่นอะไรให้มันวนๆอยู่ในความเป็น Souls-like เนี่ยแต่ว่ามันไปผสมกับอย่างอื่น โดยที่ไม่เสียปรัชญาพวกนี้ไปสำหรับเราเกมพวกนี้ไม่ไม่เสียปรัชญาเกม Souls นะแบบเถื่อนทุกอัน เออ ไม่ว่าจะเป็น gameplay Souls หรือว่าเนื้อเรื่อง Souls อ่ะอืมเพราะงั้นสำหรับเราเนี่ยเราคงได้ข้อสรุปมาประมาณว่า เวลาเราจะดูว่าเกมไหนอ่ะมัน Souls ไหม จากที่เราจะดูแค่ว่า action เป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไง เรามี ห้า element ให้ดูแล้วว่า อ๋อหนึ่งคือมัน animation priority หรือเปล่า คือดูว่าการออก action ของเรานั้นมันเสี่ยงขนาดไหน สอง คือ death by learning หรือเปล่า แบบเวลาเราการเรียนรู้ของเราต้องตายรัวๆหรือเปล่า และ สาม ก็คือมี bonfire รีมอนไหม ซึ่งอันนั้นก็คือการฝึกฝึกตัวเราเองอ่ะ อันนั้นคือเวลาเราตายด้วยบอสคือการฝึกเรียนรู้บอสใช่ไหมส่วนการเราตายการที่เราตายด้วยมอนข้างทางคือการฝึกตัวเราเอง ว่าเราเชี่ยวชาญในการเอาตัวรอดเองขนาดไหน สาม อย่าง แล้วก็เนื้อเรื่องอีก สอง อย่างก็คือ เนื้อเรื่องของมันตรงไปตรงมาไหม แล้ว world ของมันสลับซับซ้อนไหม สุดท้ายเนี่ยเราว่าเกมที่มันมี ห้า อย่างเนี่ยเป็นเกม Souls-like หรือถ้าเกมไหนที่มีแต่ part gameplay เออมันก็มี gameplay แบบ Souls-like แต่ว่าเกมไหนที่มันมีแต่ไอ้ part ไม่ค่อยตรงไปตรงมาอันนี้อันนี้หายากอยู่ จะเป็นพวก Silent Hill สอง ซึ่ง Horror ก็มักจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว อะไรประมาณนั้นนะเนาะเพราะงั้นเราก็เราก็อยากจะเชียร์ให้ทุกคนอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปว่าเกมไหนเป็น Souls-like หรือไม่เป็น Souls-like ดูว่าองค์ประกอบมันครบหรือยัง และมันจะมีหลายเกมที่แบบ เอ้ย เราแค่ต้องการ action แบบ action แบบธรรมดา หรือว่า action แบบธรรมดา แต่ว่าวิธีการตายเป็นแบบ Souls-like ก็มี เช่น Flintlock อะไรพวกนี้ อืม มันเป็นเกม action เลยแบบ God of War เลย แต่ว่าวิธีการตายของมันคือเราต้องเอา soul ไปเก็บเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นนะก็เป็น action อีกประเภทหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าเขาไม่รู้ว่าทำไปทำไม ปรัชญาของมันไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว เราเอา element นี้มาเพื่ออะไรอะอย่างเช่นแบบเออ Flintlock เป็นเกม action ที่แบบเราตายเราก็ต้องไปเก็บ soul แต่เราก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นอ่ะมันก็กลายเป็น quality of life ที่แย่เพราะว่าตายแล้วมันต้องเดินไกลเพื่อไปเก็บ soul เก็บตังค์ของเราอยู่ดี ซึ่งอืมมันก็มีเกมฉาบฉวยแบบนี้ค่อนข้างเยอะ เราคงต้องดูรีวิวจริง ๆ ว่าถ้าหากว่าเขาตั้งใจจะเป็นเกมแนวนี้เนี่ยมันมีของพวกนี้ครบหรือเปล่า เพราะงั้นก็ฝากกันไว้ส่วนส่วนเราที่เป็นคนที่ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเกม Souls หนักขนาดนั้น เราก็จะดูว่าอ๋อมี element พวกนี้แล้ว ฉันก็จะไม่เล่น <laughs> เออ อะไรประมาณนั้น เกมมันยังมีอีกหลากหลาย genre ถ้าหากว่าอยากให้เราคุยถึง genre ไหนเพิ่มเติมเนี่ย ก็บอกกันไว้ได้ ก่อนหน้านี้เราคุยกันมาเรื่อง อาร์ พี จี นัดวันนี้เราคุยกันเรื่องเกม Souls ต่อไปเราอาจจะไปคุยกันเรื่องอื่นอีกก็ได้ นั่นแหละ ตามนั้นฮะ อ่ะจบแล้ว